ลูก ลูกสาวแม่
เออ ป้าคะ หนูไม่ใช่
ลูกสาวแม่
แม่ แม่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
ใครแม่แกอย่ามายุ่งแม่ลูกเขาจะคุยกัน มาเป็นลูกสาวแม่นะแม่มีสมบัติเยอะมากแม่จะยกให้ลูกหมดเลยนะมาเป็นลูกแม่นะ ไป ไปฉันจะคุยกับลูกสาวฉันไป
พาคุณแม่ไปพักก่อนเดี๋ยวฉันตามไป
ไป โอ้ยบอกให้ไปลูกลูกสาวแม่ไป ลูกแม่
ผมขอโทษแทนคุณแม่ด้วยนะ คุณคงตกใจน่าดู
ก็ตกใจนิดหน่อยอะค่ะ แต่ว่าฉันไม่ถือสาคุณแม่คุณหรอก
ขอบคุณครับ
ว่าแต่ฉันขอถามหน่อยได้ไหมคะ ว่าทำไมแม่คุณถึงร้องหาแต่ลูกสาวแบบนั้น
เออน้องอยากได้ลูกสาวค่ะ
ถ้าลูกหน้าเหมือนคุณต้องน่ารักมากแน่ๆเลย ต่อไปเนี้ยปอนต้องดูแลแม่เขาดีๆนะลูก
แม่ครับ
ออกไป แกไม่ใช่ลูกฉัน ลูกสาวฉันอยู่ไหน เอาลูกสาวฉันกลับคืนมา ออกไป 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 ไป
น้องยา
ออกไป
ปอนปอนออกมาก่อนลูก
ออกไปให้มาพูดเลย ลูกสาวฉันอยู่ไหนอะ
นี่น้อง คุณทำอะไรเนี่ย
มันไม่ใช่ลูกฉัน ลูกสาวฉันอยู่ไหน
น้องใจเย็นน้อง
พอคุณพ่อเสีย อาการแม่ก็ยิ่งเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆแบบที่คุณเห็นเลยเนี่ยแหละครับ
แล้วคุณได้พาท่านไปรักษาหรือเปล่าคะ
ครับ ผมพยายามทำทุกวิธีแต่อาการท่านไม่ดีขึ้นเลย
แต่ว่าดูเหมือนท่านจะชอบฉันมากเลยนะคะ ฉันเองก็รู้สึกถูกชะตากับท่านเหมือนกัน หรือว่าลองให้ฉันไปเป็นลูกสาวท่านดีไหมคะ เผื่ออาการท่านอาจจะดีขึ้น
จริงเหรอครับ ถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณแม่คงดีใจมากแน่ๆเลย
ถ้าฉันพอจะช่วยอะไรได้ ฉันก็อยากจะช่วยอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
คืบหน้าไปถึงไหนละ
เป็นไปตามคาดค่ะ เป้าหมายอยากได้ฉันเป็นลูกสาว
คุณว่ามันป่วยจริงไหม
ตอนนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้เลยค่ะ เราต้องรวบรวมหลักฐานให้ชัดก่อน แต่จากข้อมูลเบื้องต้น ผู้หญิงที่เข้าไปเป็นลูกสาวบุญธรรมในบ้านหลังนั้นเสียชีวิตทุกคน รวมถึงน้องสาวคุณด้วย
ใช่ แต่ทุกคดีตำรวจจะระบุสาเหตุว่าเสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีทางที่อุบัติเหตุจะเกิดซ้ำรอยแบบนั้น ผมเลยต้องจ้างนักสืบแบบคุณนี่ไง
ฉันจะสืบให้ได้ค่ะ ว่าสองแม่ลูกนั้นทำอะไรกับน้องสาวของคุณ
คุณก็ระวังตัวด้วยแล้วกัน
เดี๋ยวผมให้แม่บ้านเนี่ยเอากระเป๋าพึ่งไปเก็บนะ ตอนนี้พึ่งเข้าไปหาแม่ก่อนเถอะ ท่านคงอยากเจอ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวห้องน้ำชาเนี่ยตรงไปหลังสุดเลยนะ
โอ้วันนี้ลูกแม่สวยทุกคนเลยนะจ๊ะ ว่ายังไงนะอ๋อ เออจ้ะจ้ะ อืม ลูกสาวแม่มานั่งตรงนี้สิลูก นี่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 มานั่งตรงนี้สิ ทักทายพี่ๆเขาสิ นี่พี่อุ้ม พี่หมวย พี่ปริม พี่นุ่นจ้ะ ไหนๆก็จะมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วรู้จักกันไว้นะลูก ใครอนุญาตให้แกมามองหน้าลูกสาวฉัน ยังไม่ไปอีก
เฮ้ยใจเย็นค่ะคุณแม่
แกออกไปเลยนะไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้า ไป ไอเด็กนั่นน่ะมันอิจฉาลูกสาวแม่ เพิ่งอย่าไปใกล้มันนะ อย่าไปใกล้มันนะลูก อย่าไปยุ่งกับมันให้เสียเวลาเลยลูกเรามาดื่มน้ำชากันดีกว่าเนาะ นั่งลูกนั่ง ดื่มน้ำชากัน เดี๋ยวแม่รินน้ำชาให้นะ เห็นไหมล่ะพี่เขาชอบน้ำชาที่แม่ชงด้วย
ใช่ค่ะ เขามีอาการเพ้อว่าตุ๊กตาเป็นลูกสาว และหนึ่งในนั้นก็มีชื่อน้องสาวคุณด้วย
ยังไงคุณก็ลองสืบดูแล้วกันนะ ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ
ได้ค่ะ
แกจะมาวุ่นวายอะไรกับฉันนักหนาฉันจะอยู่กับลูกสาวฉันออกไป
เออคุณปอนคะ คือ ตุ๊กตาพวกนั้น
ลูกสาวคุณแม่เขาอะ แต่พึ่งต่างจากตุ๊กตาพวกนั้นนะ ผมไม่ยอมให้พึ่งตกอยู่ในสภาพนั้นแน่
หมายถึงยังไงนะคะ
ๆเออผมหมายถึงว่าคุณแม่เนี่ยชอบพึ่งมาก พึ่งน่าจะทำให้อาการคุณแม่เนี่ยดีขึ้นได้นะ
รายงานพฤติกรรมวันที่สาม คุณหน่องยังจัดปาร์ตี้น้ำชากับบรรดาลูกสาวตุ๊กตาทุกวัน
หืมว่ายังไงนะเบื่อชากันแล้วเหรออืมแต่แม่ว่าดีนะกินชาร้อนๆอ่ะดีต่อสุขภาพ อ่ะมาเดี๋ยวแม่ป้อนนะ อุ้ย เหลือปากหมดเลยเดี๋ยวแม่เช็ดให้จ้ะ อ่า สะอาดแล้ว ได้เวลาแล้วจ้า รีบมาพาลูกๆสาวฉันไปอาบน้ำแต่งตัวเร็วฉันจะพาลูกไปเดินเล่น
และเธอก็ให้คนรอบข้างปฏิบัติกับตุ๊กตาทุกตัว
จ้า
เหมือนกับมันมีชีวิตจริงๆ
เหมือนแม่ไง น่ารัก
รายงานพฤติกรรมวันที่ห้า
ผมขอร้อง
ดูเหมือนว่าคุณหน่องจะเกลียดลูกชายบุญธรรมมาก มีปากเสียงกันตลอด
ฮะไม่มีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนฉัน
โอ๊ย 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 สิ่งที่คุณแม่ทำอ่ะมันไม่ถูกนะครับ
แกไม่ต้องสะเอะฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกอยู่กับฉัน
เหมือนว่าคุณหน่องกำลังจะทำอะไรไม่ดีสักอย่างกับฉัน แต่ว่าคุณปอนเข้ามาห้ามไว้ รายงานพฤติกรรมวันที่เจ็ด คุณหน่องพยายามยัดเยียดให้ฉันดื่มชาอยู่ตลอด
ดื่มซะสิเดี๋ยวก็เย็นหมดหรอก
เพิ่งกินไม่ไหวแล้วค่ะแม่ เพิ่ง
แม่บอกให้กินก็กินสิ ทำไมดื้อกับแม่แบบนี้
แม่ใจเย็นครับอย่าไปดุน้องเขาเลย
แกไม่ต้องมายุ่ง
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเพิ่งกินเอง คุณแม่จะได้สบายใจ ฉันรู้สึกไม่ดีทุกครั้งที่ดื่มชา คาดว่าอาจมีการวางยาบางอย่างในชาพวกนี้
อยากไปเที่ยวกันเหรอ อยากไปที่ไหนล่ะภูเขา หรือจะเป็นทะเล ทะเลก็ดีนะพึ่ง ชอบไหมล่ะ
ว่าไงนะคะ
เอาแต่ใจลอยไปไหนเนี่ย พี่หมวยเขาถามว่าเสาร์อาทิตย์เนี้ยเราจะไปเที่ยวทะเลกันไหม
คือว่าหนู
หรือว่าน้องพึ่งอยากไปที่อื่น
หรือว่า อยากไปที่ชอบที่ชอบ อยู่เป็นเพื่อนพวกเรานะ
มาสิ มาอยู่เป็นเพื่อนพวกเรา
พวกเราจะได้อยู่กับคุณแม่ตลอดไป
ฝันแบบนี้อีกแล้ว
ดื่มสิลูก พึ่งเป็นอะไรลูก พึ่ง
ในน้ำชามันต้องมีอะไรแน่ๆอ่ะ เป็นไปไม่ได้อ่ะ ทำไมไม่เจอหลักฐานอะไรเลย
ชาเย็นจืดชืดแบบนี้ใครจะไปกินลง
ขอโทษนะครับคุณแม่ เดี๋ยวผมไปทำให้ใหม่นะครับ
นี่แกจงใจจะให้ลูกสาวฉันกินชาชืดๆแบบนี้ใช่ไหม
คุณแม่จะทำอะไรครับ
ชอบใช่ไหมไอชาชืดๆแบบนี้งั้นแกก็กินให้หมดนั่นแหละ แม่สั่งสอนมันแล้วอย่าเพิ่งหงุดหงิดนะลูก
มีอะไรหรือเปล่าพึ่ง
เมื่อกี้ที่กินชาไป คุณรู้สึกคลื่นไส้หรือว่าเวียนหัวอะไรหรือเปล่า
ชามันไม่ได้เสียหรอก แค่ชามันเย็นเกินไป ลูกคุณแม่เขาเลยไม่ชอบอ่ะ พึ่งเป็นอะไรอ่ะ มีอะไรบอกผมได้นะ
ตุ๊กตาพวกนั้นน่ะ คุณแม่เขาหล่นไปเอง หรือว่ามันมีชีวิตจริงๆกันแน่
แล้วถ้าผมบอกว่ามีชีวิตจริงๆล่ะ ผมว่าเพิ่งยังอยู่ที่นี่ต่อเลยรีบหนีไปดีกว่า
ตกลงนี่มันเรื่องอะไรกันแน่อะ คุณบอกความจริงฉันมาเถอะ
อย่างที่เพิ่งรู้คุณแม่เขารักลูกสาวเขามาก แต่มันมากซะจน อยากเก็บพวกเธอไว้ให้อยู่กับท่านตลอดไป คุณแม่เขาฝังใจอ่ะกลัวจะเสียลูกสาวไป เขาเลยทำพิ ทำพิธี สะกดวิญญาณให้ลูกสาวทุกคน อยู่ในตุ๊กตา
นี่คุณจะบอกฉันว่า ในตุ๊กตามีวิญญาณสิงอยู่เหรอ?
ที่ทำพิธีนั้นน่ะก็เพื่อให้ลูกสาวอยู่กับแม่ไปตลอด ไม่จากไปไหนอีก